สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย ตอนนี้โอ้ยรองเท้าเปียกตอนนี้อยู่ที่ ดรีมเวิลด์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ของที่อยู่ข้างในกัน <laughs> บ๊ายบาย
เราพาไปเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ นี่เราจะไปเล่นอะไรกันคะ ทำไมแกถ่ายแนวตั้งแนวนอน
หนูเปิดเร็ว อันนั้นตั้งก็ได้นะเรา <laughs> ตอนนี้นะคะ
งง
เรามาอยู่ข้างในกันแล้วนะคะ ของ
แล้วสรุปเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
สรุปเราอยู่ที่ <laughs> ไปใส่ซาวจิ้งหรีด <laughs> ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเล่น หนูลมกดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้บรรยากาศก็คือคนก็10 ล้านคนอะ
โหเป็นแสนเลย
เป็นแสนอะเป็นแสนอะคนทั้งประเทศไทยอยู่ในดรีมเวิลด์เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงกรี๊ดไหมคะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หนูลมกดนะคะ ก็จะเป็น อย่างนี้อะ น่ากลัวปะ ใส่
ใจ
กรี๊ดเป็นหมาเลยค่ะคุณผู้ชม น้ำลายไหลเลยแหยดแมว ไอ้เหี้ยจับยากจับยาก ตอนนี้นะคะ
เป็นไงบ้างคะเรา
เรา
สำหรับเครื่องเล่นอันแรก
มือสั่นมากไอ้เหี้ยมือสั่นจริงๆนะคะคุณผู้ชม ไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้มาก่อน
เล่นอะไรมานะ
หนูล้มกด ล้างอันนิดเดียวนี่นะคะ เราอยู่กันที่ บ้านยักษ์นะคะ นี่มียักษ์ยักษ์ยักษ์อยู่ไหนยักษ์อยู่นี่ ก็ อันนี้เป็นกรงนก เป็นนก นี่นะคะ เราอยู่ที่บ้านผีสิงนะคะ
นี่ลอยเลย
อุ้ย ทุกคนคะ เพิ่งออกมาจากบ้านผีสิงค่ะ
บอกเลยว่า easy
ชิลมากคือถ้าไอฟิลไม่แกล้งจับขาก็คือจะไม่ตกใจเลย เครื่องเล่นต่อไปนะคะ เราจะไปเล่นไวกิ้งกันค่ะไปเจอกัน เราต่อคิวอยู่หน้าไวกิ้งกันนะคะ ตอนนี้คนประมาณ10 ล้าน 1,800 คนโอ้ เพิ่งเสร็จนะคะทุกคนไอ้เหี้ยขาสั่นมากว่า มีอะไรน่ากลัวกว่านี้ไหมคะก็มาดิครับ นี่นะคะ เราอยู่กันที่ Black Hole นะคะ เดี๋ยวถ่ายข้างในให้ดูแบบนิดนึง เพราะว่าข้างในมันมืดมากเลยนะจ๊ะ
ไหนอ่ะ
อันนี้ไม่รู้จะได้ยินเสียงพัดลมหรือเปล่า ไม่รู้จะได้ยินเสียงกูหรือเปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวค่อยไปใส่ซักเอาแล้วกัน บ๊ายบาย อยู่กับรถไฟคุณปู่รับชมสิ่งที่น่าสนใจ ก่อนที่เราจะไปอ้วกแตกอ้วกแตนกันต่อนะจ๊ะ
ผมมีกล้องวงจรปิดนะครับ
ทำไมมันเหยียบแบบแปลกๆวะ กูเหยียบมิดตีแล้วเนี่ย กำลังจะไปเล่นอะไร เขาเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรทุกคน
กูไม่รู้ชื่อ เออ
ไอสิ่งเนี้ย ไอสิ่งเนี้ย คืออะไรก็ไม่รู้ เหลือผู้รอดชีวิตอยู่4 คน 4 คน พลอยกับส้มไม่ไหวแล้ว ตอนนี้หัวฟูมาก ตอนนี้นะคะ เราก็เล่นเครื่องเล่นนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ลงมานั่งพักแป๊บ ภาพนะคะ สภาพหลังเล่นกัน เอ้ยไม่ใช่แกรนด์แคนยอน เล่น เออใช่ Super Splash เสร็จ ก็จะเปียกมากๆ ประมาณนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ที่ไหนคะ
ที่ไหนคะ
แกรนด์แคนยอนค่ะ
อะอะไรนะแกนแคนยอนครับ
แกรนด์แคนยอนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ถ่ายไม่ได้เว้ยเพราะว่า เอากล้องโทรศัพท์มา ก็เลยเอาเข้าไปถ่ายไม่ได้ แต่ว่าตอนเนี้ยนั่งรอเพื่อนจะเข้าไปเล่นทอร์นาโด ทอร์นาโดก็คือไหนวะ สิ่งเนี้ยที่มัน ขึ้นไปสูงอะแล้วมันก็แบบหมุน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  เออ เดี๋ยวถ่ายให้ดู จริงๆ ขาจะหลุด ความรู้สึกของพวกเอง
ก็มันเวียนหัวมันจะอ้วก easy
กูแหกปากเดียวเลย
ไอฟิวร้องจนกูกลัวเลยอะ
กูไหวขำอะไรก็ไม่รู้กูไหวขำแบบ ขำอะไรวะ
แค่เขาว่าแค่ไม่มองพื้นก็ดี <laughs> ก็จะรู้สึกดีมากเลย
ตอนแรกจะร้องแบบธรรมดาแต่มันไม่ไหวแล้วกูแหกปากออกมา
สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ที่ แรปเตอร์มั้ง ใช่ เออ ใช่ ก็ มันก็จะหมุนหมุนแล้วก็เปิดเพลงแล้วก็ ต้องเต้นอะครับ ถ้าอยู่เฉยๆ แล้วมันก็จะมึนหัว เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะคุณผู้ชม สภาพ แต่ของผู้หญิงคนนี้ไหม ตาดา ตาดา เราเปลี่ยนออฟฟิศกันแล้วนะคะ ทุกคน ไม่เอา แล้วก็มีรองเท้าของเรา ทุกคนมันเย็น เย็นมาก เย็นมาก ตาดาตาดา เดี๋ยวเราจะไปเล่น อันนู้นอะไอที่มันสไลด์ลงมา เดี๋ยวไปเล่นกัน ทุกคน คือกว่าจะแบกขึ้นมาได้อะคือเย็นมือมากๆ เดี๋ยวให้ดู ความรู้สึก หลังจากออกมาจากบ้านหิมะหน่อยค่ะ
หนาว
หนาวจริงๆ
หนาวมาก
หนาวแบบมือม่วงอะทุกคน-5 องศา เอาจริงๆมันก็ถ้ามีถุงมืออะก็อยู่ได้ แต่ว่า มันไม่มีอะแล้วมันแบบ เป็นอย่างนั้นแหละค่ะทุกคน มาลองนะคะ ตอนนี้มือชาเท้าชาหมดแล้ว ชาไหม ตีนร้อนอ่ะ ร้อนร้อนปะ
ร้อน
เออมือก็ร้อนเท้าก็ร้อนอ่ะ ป่วยแน่ๆค่ะ ตอนนี้ฝนก็ตก ตกอีกแล้ว ลองมาซ้ำ roller coaster อีกรอบหนึ่งนะคะ มันก็สนุกดีเขาเรียกว่าขึ้นไปแล้วแบบบรรยากาศมันดีอะทุกคน ก็เลยเดี๋ยวมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง จะเป็นยังไงไปรับชมกัน รถบัมครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง จะมึนหัวแค่ไหน จะมึนหัวหรือเปล่า
อะไร
อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วป้าที่เราจะก่อนจะเล่นกับ
ไวกิ้ง
เราจะเล่นไวกิ้งอีกเหรอ OMG bye bye ลาก่อน เตรียมตัวให้พร้อม เยอะมาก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 
โอ้ยอยากปั่นน้ำอ่ะ
บรรยากาศดีมาก
อยากปั่นน้ำ